เบิ้ลไหมครับ รอจังหวะเอาครับหลุดขึ้นไปคนเดียวครับเลี้ยงจี้เข้าหาไปต่อเลือกให้โล่งๆยิงเรียบร้อยครับสองศูนย์
เรียบร้อยครับสองศูนย์ครับโอ้โหสุดยอดครับเกริกฤทธิ์ครับ
โอ้โหสุดยอด โอ้โห ต่อกันสวยมากครับ สุดยอดจริงๆครับ โอ้โห
แม่ต้องชมการชิ่งและบอลช่องของเรานะ
จากริมเส้นนะครับแล้วรอจังหวะนิดนึงแล้วจ่ายตัดหลังทะลุช่องโอ้โหสุดยอดครับ
ครับ เอาละครับประตูที่สำคัญและเป็นประตูที่จำเป็นอย่างยิ่งครับในการไปเยือนนัดสองครับโอ้โห มาได้ในช่วงนาทีที่แปดสิบห้าครับ
เป็นช่วงเวลาที่
เป็นการประสานงานที่แน่นอนและลงตัวนะครับจังหวะการได้ประตูของทีมไทยครับ
โอ้โห ดูครับ
ดูชนาธิปเห็นแล้วนะครับแล้วให้ไหลมาเหมือนใส่พานครับ แล้วด้วยความที่ว่าเขาอาจจะอ่อนล้าแล้วก็สไลด์ไม่โดนนะครับถ้าเขาโดนนิดนึงเนี่ยอาจจะเสียจังหวะครับแต่ว่าไม่โดนครับ
ครับ คือเตะผิดแน่ครับคือถ้าเขาสไลด์โดนนี่เราจั่วล้มแน่เลย
ครับ เขาเตะผิดครับอ่านี่ดูชนาธิปเห็นแล้วนะครับ
โอ้ดูโอ้โห
อ่านี่ให้นิ่มๆแล้วบอลมันล้ำมาข้างหน้านิดนึงพอดีเป๊ะเลยครับ
แล้วเท้าซ้ายด้วยครับ
โอ้โห
บอลถึงก่อนเท้าขวานะครับเท้าซ้ายนี่มา
ครับ
สุดยอดครับ จุดโทษที่เราได้เอาเป็นเกมบุกที่ต่อเนื่องนะครับแล้วได้จุดโทษแล้วนี่เป็นการประสานงานกันโอ้โห
ใช่ครับ ต้องชมครับทีมไทยชุดนี้นี่เป็นประตูที่สิบสองครับในทัวร์นาเมนต์ทุกประตูนะครับได้จากการประสานงานในทีมครับ และการลุกที่หลากหลายจริงๆอ่า
โอ้โห
นี่ครับโค้ชซิโก้ของเราผ่อนคลายครับคือก็อยากจะดีใจนะครับ